ค่ะและในคืนนี้นะคะจากกันด้วยข้อคิดดีๆของคุณครูเคทเนตรปรียาค่ะที่คุณครูเขาจะมาฝากเอาไว้ในหัวข้อที่ว่ารักต่างภาษาไร้ปัญหาค่ะ
นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา
ปัญหาที่คู่คนไทยกับชาวต่างชาติที่พบเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยเป็นเรื่องของ pronunciation ค่ะนะคะ คือสมมุติว่าฝ่ายไทยพูดไปก็ accent ไม่รู้เรื่องนะคะ หรือฝรั่งพูดมาพี่ไทยก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันก็จะเกิดอาการรำคาญเล็กๆ ในช่วงต้นๆ ตอนที่ยังหวานชื่นนะคะพออยู่กันไปอยู่กันมา accent ก็ยังฟังปวดหัวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเริ่มมีอาการมีน้ำโหมากขึ้น หรือบางทีก็จะต้องมีการตะโกนมากขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นอาจจะพัฒนาไปในในทางที่ค่อนข้างจะออกไปทางลบนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากให้คู่สมรสนะคะที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเราควรจะต้องมีการฝึก accent ให้ถูกต้อง หรืออย่างน้อยให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถจูนคลื่นตรงกันได้นะคะว่าการออกเสียงเนี่ยออกอย่างไรให้เข้าใจกันทั้งคู่นะคะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร